ชาวบ้านป่าเหียงนับพันเดินออกจากที่ประชุมไม่รอฟังคำตอบจากบริษัท หลังจากแกนนำตั้งคำถามหลายข้อ แสดงจุดยืนไม่เอาโรงไฟฟ้าขยะมาตั้งในพื้นที่ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา หน่วยงานภาครัฐของจังหวัดลำปาง ร่วมกับบริษัท VPN and Symmetric จำกัด ได้จัดการประชุมชี้แจงข้อมูล การก่อสร้างโรงผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานไอน้ำจากของเหลือใช้ ที่โรงเรียนบ้านป่าเหียง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยมีพันเอกชัยณรงค์แก้วกล้า รองผบ.มทบ 32 เป็นประธานและผู้ดำเนินรายการ และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล ประกอบด้วย พลังงานจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด โยธาธิการและผังเมืองจังหวัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และบริษัท VPN and Symmetric จำกัด ซึ่งมีนางวันนี ลิทองกูล เจ้าของบริษัทเดินทางร่วมประชุมด้วย โดยชาวบ้านป่าเหียงได้รวมตัวกันใส่เสื้อสีดำ สกรีนตัวหนังสือด้านหลังว่า เราไม่เอาโรงไฟฟ้าขยะ ทยอยเดินทางเข้ามาในที่ประชุมพร้อมกับเสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือเป็นระยะ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง ให้ความสนใจเข้ามาร่วมรับฟังในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก มีชาวบ้านร่วมเข้ารับฟังกว่า 3,000 คน โดยมีกำลังทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจ คอยอำนวยความปลอดภัยประมาณ 100 นาย จากนั้นพันเอกชัยณรงค์ได้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในเบื้องต้น พร้อมกับขอความร่วมมือให้รับฟังข้อมูลก่อน และขอให้เกียรติผู้ที่กำลังพูดและตั้งใจฟัง เพื่อที่ว่าหากไม่เข้าใจในข้อใดจะได้สอบถามได้ จากนั้นได้ให้พลังงานจังหวัดให้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการขออนุญาตก่อสร้างโรงไฟฟ้า และผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 1 ให้ข้อมูลเรื่องการออกใบอนุญาตประกอบกิจการพลังงาน โดยมีขั้นตอนที่สำคัญคือ การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่นำมาประกอบการอนุญาต ซึ่งก่อนที่โรงไฟฟ้าจะจัดตั้งและผลิตขายไฟได้ ต้องมีใบอนุญาตถึง 3 ใบ เมื่อหน่วยงานราชการชี้แจงแล้ว ประธานที่ประชุมได้ให้ทางบริษัท VPN and Symmetric จำกัด ชี้แจงข้อมูลการก่อสร้างโรงไฟฟ้า และระบบที่ใช้ในการเผาขยะ ก่อนจะเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้ซักถาม โดยมีนายสวาท เปี้ยปู เป็นตัวแทนชาวบ้านขึ้นพูดในที่ประชุมว่า ลำปางไม่ได้มีขยะล้นเมือง ตามที่ข้อมูลรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวไว้ว่า ขยะลำปางมีไม่ถึง 800 ตัน ในขณะที่โรงไฟฟ้าขนาด 6.5 เมกะวัตต์ ต้องใช้ขยะถึง 1,950 ตัน ซึ่งถือว่าจังหวัดลำปางขาดแคลนขยะตั้ง 1,000 ตัน แล้วจะเอาขยะมาจากไหน หนีไม่พ้นมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน และจังหวัดใกล้เคียง คนลำปางไม่ภูมิใจที่จังหวัดลำปางจะเป็นที่ทิ้งขยะของภาคเหนือ ชาวบ้านไม่คัดค้านโรงงานเผาขยะ ยินดีสนับสนุน เพราะเป็นนโยบายรัฐ เป็นวาระแห่งชาติ แต่เราคัดค้านตรงที่ทำไมจะต้องมาสร้างที่ตรงนี้
เราคนลำปางพี่น้องลำปางจะภูมิใจหรือครับต่อไปนี้ลำปางจะเป็นที่ทิ้งขยะของภาคเหนือ
จากนั้นชาวบ้านจึงได้ทยอยออกจากที่ประชุม โดยรองผบ.มทบ.32 ได้ขอให้ชาวบ้านนั่งลงก่อน เพราะทางบริษัทยังไม่ได้ตอบคำถามและชี้แจงใดๆ แต่ชาวบ้านก็ไม่รับฟังได้พากันเดินออกจากพื้นที่จนหมด ขณะที่รองผบ.มทบ.32 ยังคงพูดปิดการประชุมต่อไปอีก 5 นาที ทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ในที่ประชุมเลย เหลือเพียงหัวหน้าส่วนราชการและบริษัทที่มาชี้แจงให้ข้อมูลนั่งฟังอยู่เท่านั้น พจนีปะมาทีมข่าว Geukma ลำปางรายงาน